สวัสดีค่ะเพื่อนจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะเพื่อนจ๋าเมนูวันนี้เพื่อนจ๋าแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะเพื่อนจ๋ามาเด้อมาเด้อรีบกินเด้อวันนี้เด้อ ยุงตอนนี้อยู่หลังบ้านป่ากล้วยนี่มา ผักนางเลิศ หรือใบชะพู มาจ้าเห็ดเผาะเนี่ย อือหือ บุญบาป ใช้มือได้ไหม เห็ดเผาะอีแม่ แกงใส่ผักอีตู่หอมหอม หอมผักอีตู่ แซ่บ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะฝ้าย เห็ดเผาะฝ้าย เพื่อน เห็ดเผาะยักษ์ หอมมาก อ่อนๆ เว้ย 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 ว้าย อะไร อิหยัง โอเคเพื่อน อร่อยมาก ขอตัวลาไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย